ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาได้เห็นการปรากฏตัวของประธานาธิบดีวโลดีมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนไปที่ยุโรปหลายๆประเทศรวมถึงที่อังกฤษนะคะและได้รับการต้อนรับอย่างวีรบุรุษค่ะ โดยที่อังกฤษก็ได้เห็นการเดินทางไปได้พบกับนายกรัฐมนตรีริชีซูนักและได้ไปกล่าวที่รัฐสภาของอังกฤษด้วยนะคะท่ามกลางการเดินทางไปครั้งนี้ที่ปิดเป็นความลับแบบสุดยอดรู้เฉพาะนายกรัฐมนตรีอังกฤษและเจ้าหน้าที่ระดับสูงเท่านั้น นอกจากที่จะได้ไปกล่าวที่รัฐสภาแล้วก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สาม ของอังกฤษด้วยนะคะ และหลังจากนั้นค่ะเซเลนสกี้ก็ได้เดินทางไปที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส ในช่วงเย็นเพื่อพบกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครง และนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลแห่งเยอรมนีนะคะ ซึ่งเป็นการเดินทางไปเพื่อหารือกันเรื่องสงครามยูเครนนี่แหละค่ะและก็มีคลิปที่เผยแพร่ออกมาโดยทำเนียบประธานาธิบดีของฝรั่งเศสค่ะ
Is making a war today, is the one is making a war for our values.
ทางทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสระบุว่าเป็นการมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นสูงสุดให้กับประธานาธิบดียูเครนนะคะโดยมาครงก็กล่าวชื่นชมถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นขณะที่เซเลนสกี้ก็ระบุว่าเป็นการให้เกียรติกันมากเกินไปและเขาระบุว่าเหรียญนี้เพื่อคนยูเครนอีกด้านหนึ่งก็เดินทางไปต่อที่สหภาพยุโรปด้วยนะคะไปกล่าวที่รัฐสภาของสหภาพยุโรปและได้ถ่ายภาพร่วมกันถ่ายภาพร่วมกันกับบรรดาผู้นำของสมาชิกสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศค่ะเป็นการเดินทางที่เกิดขึ้นตารางแบบแน่นเอียดเลยของประธานาธิบดียูเครน